สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมีลูกค้ามาช่วยอุดหนุนนะคะ ร้านออมแล้วรวยอุบลราชธานี ตอนนี้น้องๆกำลังช่วยกันขายของนะคะ ขึ้นกระปุกออมสินให้ลูกค้านะคะกำลังเช็คสินค้าแล้วก็กำลังเอาของขึ้นให้ลูกค้านะคะ ค่ะ วันนี้ก็ถือว่าประเดิมเฮงๆหลังจากที่ เดินนางเดอมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ประเดิมเฮง นะคะ ลูกค้ามา ช่วยอุดหนุนสินค้าของเรานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าอย่างงามนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะคะ ร้านออมแล้วรวยอุบลราชธานีของเรานะคะ จำหน่ายกระปุกออมสิน ทั้งปลีกและส่งนะคะ หาไม่ยากนะคะ เพราะว่าติด ถนน ติดถนนเลยนะคะ ติดถนนเลยนะคะ มาไม่ยากถ้ามาจากฝั่ง อุบลราชธานีนะคะ ก็จะเห็นป้ายก่อน จะย้อนแสงเนอะมันอาจจะมืดนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านจุดสังเกตก็คือจะตรงข้ามวัดบ้านยางลุ่มนะคะ จะอยู่ตรงข้ามวัดบ้านยางลุ่ม และจุดสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือ ยูเทิร์นชั่วคราวเนี่ยค่ะ ที่เขาทำเป็นจุดยูเทิร์นจุดกลับรถนะคะ เป็นหลักขาวแดงนะคะ แล้วก็มีถัง ขาวแดงอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้คือ ถ้าถึงบ้านยางลุ่มแล้วสังเกตเห็นจุดนี้ก็แปลว่าใกล้จะถึงร้านแล้วนะคะค่ะ ใครสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะ ร้านออมแล้วรวยอุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณค่ะ